สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับเป็นแบบ super สามดี ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหม่ล่าสุดท็อปที่สุดในตลาดนะครับตัว super สามดี นะครับเพิ่มเติมมาคือในเรื่องของมุมมองนะครับแล้วก็ตัวจอยสติ๊กตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนนะครับปรับแล้วก็กด touch screen ลงไป อ่าไม่ใช่ touch screen นะกดปุ่มตึกลงไปนะครับก็กล้องจะปรับมามันจะไม่ใช้รีโมทละนะครับเวลาเรากดลงไปอย่างนี้นะครับมาดูนะกดลงไปปุ๊บ ก็ตัดมาที่กล้อง ตัวนี้นะครับเราสามารถเลื่อนนะครับเลื่อน เลื่อนได้นะครับ ก็ดูมุมมองของรถนะครับกดคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะโชว์รอบคันแบบนี้เลย กล้องนะฮะผมใช้เป็นกล้องเป็นซุปอ่าเป็น Full เอช ดี นะครับคมชัดทั้ง ทั้งรอบคันเลยนะครับสี่ตัวกล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างตรงกระจกมองข้าง ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องเป็นกล้องอ่าพิเศษนะครับสั่งพิเศษนะครับของทางศูนย์บริการของเรานะครับนี่กล้องหน้านะครับ เลื่อนไปให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะกล้องหน้า นี่ครับ อ่านะฮะแล้วก็เวลาเราใส่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับมันก็สามารถตัดมาด้านข้างนะครับทำให้เราได้อ่าเห็นมุมมองรถด้านข้างด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเราสามารถเลือกนะครับไปกล้องหน้าแบบมุมไหนมุมบนนะครับเห็นไหมมุมบนนะครับ มุม มุมด้านหลังมีสองแบบ นะครับสามแบบนะครับแล้วก็มุมด้านข้างรถแบบนี้แบบนี้ นะครับลูกเล่นเล่นง่ายครับตัวนี้นะครับมุมด้านข้างรถทำให้เราเห็นได้ครบทุกมุม นะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอด้วยนะครับรอบคันแล้วก็มีตัวระบบ G sensor นะครับใครมาชนใครมาถอยอ่าใครถอยชนหรือใครชนเนี่ยมันก็จะพอได้รับแรงสั่นสะเทือนมันก็สามารถที่จะอ่ามันจะบันทึกให้ด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอ่านี่มันก็ตัดมันก็ตัดกลับมากล้องหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูบนถนนจริงๆนะครับว่าโหมันผมต้องบอกว่ากล้องตัวนี้มัน สมกับชื่อนะครับ super สามดี นะครับ super สามดี จริงๆ ไป test กันนะครับ มุมมองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แตกต่างจากกล้อง สามดี ตัวเก่าอย่างไรนะครับตัวเก่าว่า ท็อปสุดโอเคแล้วนะเจอตัวนี้ไปผมว่า มันแจ๋วมากนะครับมันได้มุมมันได้มุมบนจากข้างหลังมาเลยเวลาเราใส่เวลาเราเลี้ยวอย่างนี้นะฮะ ไปดูกัน นะครับ อ่านี่กล้องหน้านะฮะเราสามารถตั้งกล้องหน้าได้นะครับว่าจะให้ตัด มากี่วินะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ยังสามารถ ใช้งานได้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตั้งค่าไว้เป็นมุมมอง สาม ดี นะครับ มันก็จะเห็น ด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างของรถ นะครับ แบบนี้นะฮะ นะฮะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะนี่โชว์ให้ดูนะครับ ว่า มันก็จะมองเห็นด้านข้างรอบคันนะฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่ามันจะเป็นตัว super สาม ดี นะครับ มันจะได้มุมมองที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ เนี่ยฮะ ก็เห็น ทั้งหมดนะครับ รอบคันของเรา นะครับ รอบคันของเรา แบบนี้เลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ก็มีการตั้งค่านะครับว่า หลังจากที่เรา เลี้ยวเสร็จนะครับ ให้ให้เห็นมุมมองเลี้ยวนะครับ กลับมาเป็นกล้องหน้าแบบนี้ นะครับ หรือว่าจะถอยนะครับ ก็ตามนะครับ หรือว่าถอยนะครับ เวลาถอยนะก็จะเป็นกล้องหลัง นะครับ หลังจากถอยเสร็จเราอยากจะให้ตัดกลับไปกล้องหน้านะครับ นะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะตัดกลับไปกล้องหน้า เนี่ยฮะกี่วิก็สามารถตั้งตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลารถวิ่ง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะความเร็วมันก็จะตัดตัดกลับไปที่กล้องแล้วก็จอ แอนดรอย ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ